สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ ใครนะคะที่ซื้อไข่บอนหูช้างนะคะ เข้ามาเพาะเองจะรู้นะคะว่าจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะมากพอสมควรที่จะเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมาให้เราได้ชื่นชมนะคะ วิธีพื้นฐานนะคะในการเพาะน้อง จะมีอยู่2หลักๆนะคะที่ทุกคนใช้กันทั่วหลายนะคะ ก็คือจะไม่อบก็แช่น้ำนะคะ ใครนะคะที่ทำ2วิธีนี้แล้ว ไม่ได้ผลเลย อยากให้ทุกคนนะคะมาลองวิธีของมะลิดูนะคะ เพราะมะลินะคะทดลองมาแล้ว2รอบ ได้ผลจริงนะคะ การทดลองแรกนะคะคือทดลองที่บอนหูช้างด่างขาว แล้วก็พอน้องเติบโตสวยงามนะคะ ก็เลยลอง เป็นบอนหูช้างด่างเหลือง ก็น้องก็เติบโต ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ คือได้ผลจริงๆอะค่ะ เกิดมาขนาดนี้แล้วไปชมกันเลยค่ะ หูช้างขาวต้นนี้นะคะ เราซื้อไข่น้องมาวันที่ 25 มกรานะคะ พอไข่น้องมาถึงนะคะ เรานะคะทำการแช่น้ำน้องทันทีนะคะ แช่น้ำนะคะน้องน่ะประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ หรือ 14 วันนะคะ น้องยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะคะ ยังมีลักษณะเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่ได้น้องมานะคะ เราเลยตัดสินใจนำน้องนะคะ มาอบสเฟกน้ำมอส 11 วัน ก็รวมจากวันที่ได้มาก็วันที่เป็น 25 วันนะคะ น้องนะคะก็ยังเหมือนเดิม ไม่ต่างจากวันแรกที่ได้มานะคะ คือใจเราก็เริ่มมีอาการหวั่นๆแล้วว่าน้อง จะเน่าไหมนะคะ เพราะว่าเราเริ่มเห็นนะคะ มีหน่อน้องนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ เห็นลักษณะน้องแบบนั้นแล้วเราจึงใจไม่ค่อยดี ก็แต่ว่าก็ทำใจไว้แล้วถ้าน้อง ไม่งอกก็คือ ก็ต้องปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่าน้องมันใช้เวลานานจริงๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่า เสี่ยงดีกว่า เสี่ยงลองวิธีนี้นะคะ เรานะคะเลยนำน้องมาใส่ดินนะคะ ดินซึ่งเป็นดินเพาะหูช้างของเรานั่นเองนะคะ ที่เราผสมไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำน้องให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ปิดฝา เพื่อที่จะอบน้องนะคะ การอบน้องด้วยวิธีนี้นะคะ ก็ผ่านมา1สัปดาห์นะคะ ก็รวมแล้วก็เป็น 31 วันนะคะ หน่อน้องนะคะ เริ่มมีความยาวเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณ1เซนได้นะคะ วันนี้นะคะเข้าวันที่ 38 นะคะ หน่อน้องเริ่มยาวเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีรากชอนไชลงดินเยอะมากนะคะ เราก็เลยตัดสินใจนำน้องนะคะ ลงกระถางใหญ่เลยค่ะ วันที่ 40 นะคะ ใบน้องนะคะ เริ่มงอกมาทักทายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคือเราก็เริ่มดีใจแล้วนะคะ ที่วิธีของเราที่ทำนะคะ มันเริ่มเห็นผลนะคะ ถัดมาอีก 2 วันนะคะ เป็นวันที่ 42 ค่ะ ใบน้องนะคะ เริ่มออกมายาวประมาณนึงนะคะ ลวดลายน้องนะคะ ก็อาจจะเห็นยังไม่ชัด เข้าวันที่ 44 นะคะ ใบน้องเนี่ยคือกางเต็มใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลายน้องสวยมากๆ เป็นฮาร์ปลายวากิวนะคะ วันที่ 48 นะคะ เริ่มเห็นหลอดใบน้องเล็กๆนะคะ เริ่มโผล่ออกมาแล้วนะคะ นิดนึงเพื่อที่จะมาทักทายเรานะคะ ว่าเฮ้ยเรามาแล้วนะจ๊ะ คิดว่าน่าจะเป็นไม้ไข่ที่มีอนาคตไกลเลยทีเดียวนะคะ และแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 53 ของน้องนะคะ จากหลอดเล็กๆนะคะ ในวันนั้นตอนนี้น้องกางเต็มใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคือใบนี้คือใบที่2ของน้องนะคะ ใบ2ของน้องลวดลายของน้องก็สวยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นสีขาวเยอะไปหน่อย คือลายน้องนะคะ คือสวยลงก้านเลยทีเดียวค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆนะคะ ที่ซื้อไข่หูช้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด่างขาวด่างเหลืองนะคะ แล้วมาอบมาแช่แล้วไข่น้องไม่มีการงอกใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ อยากให้ทดลองวิธีนี้ดูด้วยนะคะสำหรับมะลิเองนะคะ คือทดลองมาทั้งบอนหูช้างด่างเหลืองและด่างขาวนะคะ ใช้เวลาใกล้ๆเคียงกันนะคะ ในการที่น้องนะคะเจริญเติบโตงอกงามมาเป็นต้นอย่างที่เราเห็นกันนะคะมะลิเองนะคะ ก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้นะคะ ให้พี่ๆทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับมะลิด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ